อ่า อ่า ลงกระทะแล้ว นี่
มันก็โตกันไม่นอนเลยเลี้ยงมัน
แล้วไม่กินนะกินหนูด้วยนะ ได้ ไม่
เอากรอบเลย
ไม่รู้
เอากรอบๆเลยนะ พ่อบอกกรอบๆเลยนะเด็กๆ แต่ว่าไฟมันแรงไป เดี๋ยวเอากระทะขึ้นหน่อย มันดีไม่ทำหรอ
เออเกี่ยวไฟก่อนเกี่ยวไฟก่อน
มาทำสิมา เอาไฟแรงไปหน่อย ฝุ่นฝุ่นฝุ่น อ่า ที่เท่า
เดี๋ยวใครมาใส่
พอกันไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรอรอบต่อไป
ไข่
เดี๋ยวให้ตรงนี้กรอบๆก่อน
เอาจานมาหลบจาน
จานจานหนึ่งใบหนูดี ง่ายหนูดี หนูดีไม่กล้าทำบอกกลัวกระเด็น จริงมันก็ไม่กระเด็นนะ
แล้วมันร้อนด้วย
โอ้โหหนูดานั่งรอทานกินเลยอะ หนูดากินมะเขือไหม ต้องกินนะ มันเป็นผัก ผักแต่กินได้ อร่อยด้วยหวานนะ เก็บจากต้นในแบบเนี้ย
แต่มันยังยังอ่ะ
อืม
แต่มันยังยัง
ล้างแล้ว ล้างแล้วค่ะ แต่ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรเลยนะ ไม่ได้ใส่น้ำปลา เรากินกับน้ำพริก ใช้น้ำมันหมู
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไข่นกมาเลยดิ
ไข่นกเรามาทำอะไรไข่นกอะ
ไข่นกมันกินไม่ได้
ชุบ ชุบอืม โอ้น่าทานมาก ว้าว ว้าว โอ้
ไม่ป้อนเหยื่อนกอ่ะ ป้อนได้ไหม
มาแล้ว
หาเหยื่อไม่ได้
อ่า ขึ้นเตา ไป ลุย โอ้ยเด็กๆดีมาช่วยพ่อไหมอ๋อไปหายายเหรอ
ไปดู
เนี่ย เสร็จยัง
ยัง ตามยายไปแล้ว ไปดู <laughs> ตามยายไปแล้ว มีฟองใช่ไหม เขาเรียกตัวอะไรแบบเนี้ย
เออ
หนูดาชอบเรียกปูหนีบอย่างเงี้ย อ่ะช่วยกันช่วยกัน <laughs> ไม่น่าจะถนัด <laughs> หนูดีใช้มือละไหนไหนไหนโอเค เก่งมากโอ้ย <laughs> ไม่แล้วค่ะพี่บี
เข้าก่อนเข้าก่อนนี้ได้
เกือบไหม้เลยพ่อทำเกือบไหม้
ตอนไหนก็จะไป